ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอำเภอกรงปีนัง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลสะเอะ อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการรวมกลุ่มของเกษตรกร เพื่อการจัดการปัญหาการระบาดของศัตรูพืชในชุมชน ที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ได้รับการถ่ายทอดความรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร สามารถนำความรู้ไปดำเนินการในการจัดการศัตรูพืชด้วยตนเองได้อย่างยั่งยืน ได้แก่ กิจกรรมการสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช การจำแนกแมลงศัตรูพืช และแมลงศัตรูธรรมชาติ การผลิตและขยายสารชีวภัณฑ์ เป็นต้น โดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเป็นที่ปรึกษาและสนับสนุนการดำเนินการของกลุ่ม
โดยการให้ความรู้เนี่ยเริ่มเริ่มเราก็ให้ความรู้กับสมาชิกให้นำไปใช้ที่บ้านก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสมาชิกก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับสำนักงานนะคะ โดยการไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก็พบว่าเกิดปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของศัตรูพืชแล้วก็โรคต่างๆในสวน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของทุเรียนนะคะ เป็นโรคระบาดรากเน่าโคนเน่าเยอะ แล้วก็เป็นหนอนเจาะผลซึ่งมีผลทางเศรษฐกิจนะคะ ในการขายทุเรียนของยะลา เราก็เลยมีการประชุมหารือกันว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะคะ ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยทางสมาชิกแล้วก็กรรมการศูนย์เนี่ยก็คุยกันว่าเราต้องร่วมกันแก้ปัญหาโดยที่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม ก็เลยมีการจัดกิจกรรมออกเป็นพื้นที่สัญจรขึ้นมานะคะ แรกๆก็ลงพื้นที่ที่บ้านของกรรมการก่อนนะคะ ก็เรียกชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงมาเรียนรู้ ได้รับความสนใจมากก็เลยขยายเป็นพื้นที่ที่อยู่รอบๆนอก แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีการทำแผนเพื่อจัดลงพื้นที่ทั้งอำเภอนะคะ แต่ละตำบลทุกหมู่บ้านเลย เราจะไปในส่วนของเกษตรกรที่มีความต้องการ เราก็จะไปก่อนนะคะ ส่วนตรงไหนที่มีการระบาดบ้าง เราก็จะลงพื้นที่ทยอยไปตามความสำคัญของโรคอะค่ะ
ทางศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนได้มีการวางแผนการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นเชื้อปฏิปักษ์ที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราสาเหตุโรคได้ดี ทางศูนย์จึงได้มีการจัดทำแผนการผลิตขึ้น โดยจะเพิ่มปริมาณการผลิตให้มากขึ้นในช่วงฤดูฝน เนื่องจากโรครากเน่า โคนเน่าจะระบาดรุนแรงมากขึ้นในช่วงฤดูฝนนั่นเอง
คณะกรรมการก็เข้าในสวนพัฒนาเรื่องโรคแมลงโรคอะไรต่างๆ ให้พิจารณาว่าโรคนี้ต้องใช้อะไรบ้าง แล้วสาธิตทำที่ในสวนเลย ถ้าเทียบปีปีก่อนหกสองกับหกสามเนี้ยถ้าเทียบราคาผลผลิตนั้นปีหกสามเพิ่มขึ้นเกือบ เท่าตัว ขอขอบคุณจากหน่วยงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดและกรม ที่ให้ความรู้เรื่องกำจัดศัตรูพืชนั้น เยอะมาก
หลังจากที่เราให้ความรู้แล้วก็กลับไปดูแลรักษานะคะ ผลผลิตของเกษตรกรก็มีปัญหาหนอนน้อยลงนะคะ จากเดิมที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หนอนเหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่ในช่วงของสภาวะอากาศเองเราก็มีการดูแลจัดการในเรื่องของศัตรูพืชด้วย ทำให้ปัญหาศัตรูพืชกับหนอนเนี่ยลดลงมากนะคะ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คิดว่ารายได้จากการขายผลผลิตที่ไม่ถูกหนอนเจาะเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อย่างน้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ